วันนี้พรรคภูมิใจไทยเปิดตัวพรรคประชาชาตินะครับที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลแต่สิ่งที่สังคมจับตาเป็นอย่างยิ่งคือพรรคกล้าธรรมครับที่สุดแล้วจะร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ท่ามกลางกระแสข่าวว่าพรรคอาจจะมาแต่เจ้าตัวประธานที่ปรึกษาพรรคอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอาจจะไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลในครั้งนี้ด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆประเด็นที่บอกว่าเมื่อวานนี้ผู้กองธรรมนัสจะบินไปยุโรปไปดูแสงเหนือเนี่ย
ค่ะ อ่า อืม
นะไม่ใช่นะตามกำหนดการคือเป็นวันนี้
ตอนแรกอะเมื่อเช้าเช็คข่าวกันให้วุ่นเลยเพราะนึกว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางผู้กองธรรมนัสแถลงข่าวเสร็จจะขึ้นเครื่องไปดูแสงเหนือปรากฏเอาวันนี้นึกว่าจะไปเจอที่กระทรวงเกษตรนึกว่าเขาเลื่อนเหรอไอ้เลื่อนแบบนี้มันต้องมีสัญญาณมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าขอใช้คำของร้อยเอกธรรมนัสไม่มีอะไรในกอไผ่มีแต่หน่อไม้จำวันผิดจริงๆเดินทางวันนี้แหละ
คืนนี้เที่ยงคืนนะครับไม่ได้เลื่อนแต่อย่างใดนะครับนะก็เป็นความเข้าใจผิดกันนะครับแล้วก็ไม่ได้เดินทางเมื่อวานก็เป็นคืนนี้เที่ยงคืนนะครับแล้วทีนี้เมื่อเช้าก็มีกระแสข่าวอีกว่าช่วง 10 โมงนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทางร้อยเอกธรรมนัสเรียกประชุมบิ๊กกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับนะที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็เมื่อเช้านี้นักข่าวก็ไปเฝ้าติดตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยนะขณะเดียวกันนาย วินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขปลัดกระทรวงเกษตรออกมาปฏิเสธครับยืนยันด้วยประเด็นที่บอกว่าการบินไปยุโรปของร้อยเอกธรรมนัสจะมีข้าราชการของกระทรวงเกษตรบินไปด้วยนะไปปฏิบัติภารกิจราชการด้วยนี่นะครับซึ่งทางปลัดกระทรวงออกมายืนยันว่าไม่มีนะเพราะไม่มีใครมาขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศเช่นเดียวกับข่าวเรียกประชุมวันนี้ก็ไม่มีการเรียกประชุมที่บอกว่าเรียกบิ๊กข้าราชการกระทรวงเกษตรมาประชุมด่วนเนี่ยนะครับนะทางปลัดกระทรวงก็มองว่าอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเพราะประชุมไปแล้วเมื่อวานนี้ขณะที่นายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยพูดถึงความคืบหน้าในการร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรมว่าพรรคมีจุดยืนเดิมคือการรอการรับรองผลจากกกต.พร้อมรับทุกพรรคที่สนับสนุนพรรคภูมิใจไทยส่วนที่ร้อยเอกธรรมนัสเมื่อวานแถลงข่าวแล้วก็เห็นในข่าวเย็นประเด็นร้อนไปเมื่อวานนี้นะครับว่าความสัมพันธ์กับพรรคภูมิใจไทยกับคุณอนุทินยังรักกันดีหรือเปล่าทางร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเมื่อยามรักน้ำต้มผักก็ยังหวาน
ค่ะ อืม
นะขณะนี้ความสัมพันธ์ภูมิใจไทยกับกล้าธรรมยังหวานอยู่หรือเปล่าวันนี้นักข่าวถามคุณชัยชนก
อืม ค่ะ
เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยทางคุณชัยชนกบอกตอบว่ากลางๆมาตลอดสำหรับผมการเมืองไม่เคยหวานเลยครับ
อันนั้นมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราบอกนะครับว่าต้องให้มาโหวตก่อนเราเพียงบอกว่าเราเปิดรับ การแสดงเจตนาที่จะสนับสนุนท่านนายกอนุทินกับทุกพรรคนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอให้พรรคใดๆที่เข้ามาเป็นการรับฟังข้อเสนอครับเมื่อยามรัก
น้ำต้ม ก็ยังเอาอะไรฮะ
<laughs> ผมว่ากลางๆมาโดยตลอดนะครับสำหรับผมการเมืองไม่เคยหวานสำหรับผมเลยนะฮะส่วนตัว
เมื่อสักครู่นี้ที่ตอนต้นที่คุณชัยชนกพูดเรื่องการโหวตเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ คือเหมือนประมาณว่านักข่าวก็ไปถามคุณไผ่ลิกไงบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าให้ร่วมรัฐบาลไปก่อนโหวตเลือกนายกไปก่อนแล้วค่อยมาเกลี่ยตำแหน่งเก้าอี้กันแล้วคุณไผ่ลิกเนี่ยบอกว่าเอ้ยในโลกไม่มีใครเขาทำอย่างนั้น
ครับ ครับ
ทางคุณชัยชนกก็เลยพูดบอกว่าทางภูมิใจไทยก็ไม่เคยพูดนะว่าให้ต้องทำแบบนั้นทีนี้ส่วนสาเหตุที่ภูมิใจไทยยังลังเลว่าเอ๊ะจะดึงกล้าธรรมมาร่วมรัฐบาลไหมเพราะกังวลเรื่องคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัสจะส่งผลกระทบต่อนายอนุทินกลัวจะไปซ้ำรอยกรณีคุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกนะคะเรื่องกรณีที่ว่าจะแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีแล้วคราวนั้นเนี่ยทำให้คุณเศรษฐาเองต้องหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเพราะล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญหลักการเนี่ยวางหลักการไว้แบบนี้เรื่องรัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หมายถึงไม่มีสิ่งบ่งชี้ถึงความประพฤติไม่สุจริตและไม่ประพฤติตนให้ขัดแย้งกับสิ่งที่สังคมคาดหวังอย่างชัดเจนนะคะ
ขณะที่วันนี้พรรคภูมิใจไทยเปิดตัวพรรคประชาชาติเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะครับนำโดยนายซูกาโนมัทาเลขาธิการพรรคยืนยันนะครับว่าพร้อมนำว่าที่สสทั้ง5เสียงสนับสนุนนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคไม่มาวันนี้เพราะติดภารกิจนะครับทำให้ล่าสุดตอนนี้การจัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยพรรคภูมิใจไทยมีเสียงสนับสนุนรวมแล้ว291เสียงด้วยกันตามภาพที่ปรากฏที่หน้าจอนะครับมีภูมิใจไทยเพื่อไทยพลังประชารัฐประชาชาติและก็พรรคอื่นๆอีกครับ
ค่ะ ถ้าดูอย่างนี้มันก็ดูย้อนแย้งไหมคุณกายลองคิดดูนะถ้าเอากรณีว่าภูมิใจไทยกับกล้าธรรมเนี่ยไปถามทั้งสองฝั่งตอนนี้ก็ยังบอกว่าเรื่องของการร่วมรัฐบาลใจเย็นๆเดี๋ยวรอกกต.รับรองก่อนถ้ากับกล้าธรรมแต่ทำไมกับพรรคอื่นๆภูมิใจไทยเปิดตัวหลุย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 รายวันเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกัน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ